สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Escape Farmer Obby ครับทุกคน ซึ่ง map นี้ครับเป็นการหลบหนีออกจากพนักงานฟาร์มที่แบบเอาเปรียบเฮามากๆเลยครับทุกคน มีแต่มื้อหนึงเนี่ยเออเฮาเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยเจ้าของบ่มาเฮ็ดบ่มาเบิ่งเอ่อนักศึกษาฝึกงานซอยแบบว่าประมาณปรับควบคุมงานประมาณนี้ครับ กลับบ่มาเบิ่งเฮาเฮ็ดงานเลยเออ เอาแต่นอนนอนนอนในแต่ละมื้อนะครับเนาะอ่า ซึ่งเฮาทนบ่ได้ครับทุกคน ในครั้งนี้สิพาทุกคนหลบหนีออกจากสถานฝึกงานฟาร์มแห่งนี้ครับ ไปแจ้งครูที่อยู่หอพักใกล้เคียงครับทุกคน ซึ่งก็คือครูนิเทศที่มาเบิ่งเฮาฝึกงานพร้อมนะครับเนาะ ซึ่งเฮาจะทำการไปบอกเลยครับว่าเออ เอ่อหัวหน้างานเนี่ยแทนที่สิเบิ่งแบบนักศึกษาฝึกงานว่าเออปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้ที่แท้บ่แม่นเลยเอาแต่นอนเว็นแล้วก็ฮ้ายฮ้ายฮ้าย ทนบ่ได้แล้วครับทุกคนในครั้งนี้ไปบอกกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนในครั้งนี้ก็ลุยเลยสิคะ อะไรเนี่ย ระวังการรั่วไหลของน้ำมันนะถ้าคุณโดนแล้วก็มันจะทำให้คุณมีความเสียหายนิดหน่อย น้ำมันรั่วแล้วโอ้โหย น้ำมันรถก็รั่วคิดเบิ่ง พนักงานที่แบบ เอาแต่นอนเว็นทุกมื้อทุกมื้อบ่เบิ่งดูแลสิ่งของต่างๆนานาเลยครับทุกคนเห็นบ่ปล่อยให้น้ำมันรั่ว เฮ้ยนี่มันทรมานฟาร์มชัดๆเข้าไปเลยสิครับผมอะจื้อโอ้โหแหลกมาก เอาละทำการกระโดดไปตรงนี้ครับ นี่แบบนี้ครับผม จากนั้นก็มาเข้าจุด save ครับผม แล้วเข้าไปในโกดังเก็บของสีแดงแห่งนี้นะครับเนาะและเพียงแค่นั้นครับ ภายในโกดังก็ยังมีน้ำมัน ไหลนองพื้นเต็มหมดเลยครับทุกคน โอ้ my god นี่มันท่าจะบ้าเกินไปละ ต้องบอกเลยว่าเฮาสิ บ่แนะนำให้รุ่นน้องเข้ามาฝึกงานอย่างนี้เด็ดขาด อุ้ย อะไรเนี่ย ระวังหลุม โอ้โหย ลึกขนาดนี้มันสามารถฝังคนได้เลยนะเนี่ย ปึ๊บจากนั้นครับทุกคนมาโซนหัวนมครับ ซึ่งต้องบอกว่าโซนนี้นะครับเนาะเราต้องระวังโคลนมากๆเลยครับทุกคน พยายามอย่าให้เขาตกโคลนเด็ดขาดเด็ดขาด อุ้ยเฮือ ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม มีเด็กฝึกงานจากที่อื่นนะน่ะให้อาหารโคนม แต่มันดันโดนโคลนเนี่ยดูดไปครึ่งตัว มันร้องโวยวายมาก ฉะนั้นนะนะ ในการที่นายจะไปฟ้องครูนิเทศนะนายต้องระวังโคลนนี้นิดหน่อย งั้นเหรือ ชืบโอเคฉันจะระวังนะก็แล้วกันนะจ๊ะ ชืบโอเคครับทุกคนกระไตหัวมัวไปบาที่นี่โอ้โหวิ่งห้ามพ่อมาทุกคน ว้าว เข้าไปทำโอ้โห ตรงนี้เหรอหอพักครูนิเทศ งั้นเข้าไปเลยแล้วกัน เอาละครับทุกคนเข้ามาข้างในก็จะเป็นถ้ำครับ นี่ก็จะเป็นถ้ำที่แบบ เป็นลาวาครับทุกคนรู้สึกว่าจะเป็นชั้นใต้ดินนะทุกคนนะและจุดนี้อือจุดนี้ยังไม่ไปถึงไหน อ๋อ ตรงนี้มันจุด save ปะติ ว่าอยู่ทำไมตายไวไปโผล่ที่นู่น ค่อยๆไต่แบบนี้อะจืบตรงนี้อาจจะมีความยืดหยุ่นนิดหน่อยนะ โอเคครับทุกคนจะด้านครับ มาไต่มองนี้ไปครับทุกคน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเส้นทางที่เลี้ยวเล็กเลี้ยวแหลมนะครับทุกคนนะ แล้วข้างล่างมีลาวามากๆเลย แล้วรู้สึกว่าเขาสิเริ่มหอดนิดหน่อย ตรงจุดนี้ครับ รู้สึกว่าที่เป็นอย่างนี้ อ๋อ ตอนแรกเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ เป็นแท่นที่แบบประมาณว่าเป็นแท่นเปล่าๆนะที่แท้บอแมนมันมีลาวาผ่านครับทุกคนเห็นปะ มีความร้อนระอุขึ้นมาพร้อมนะ ทุกคนนะ อ่า ต่อให้อุปสรรคจะยากเย็นแค่ไหน ฉันก็จะต้องไปฟ้องครูนิเทศเด็ดขาด เฮ้ยงานนี้จะไม่ยอม จะมาเอาเปรียบกันบ่ได้บอกเลย เออ ชึบนี่ นี่ บอกกระแสเขาก็สีล่าออกไปฝึกงานของอื่น เอาละกระโดดข้ามไปครับผม อันนี้เป็นลาวาน้ำตกครับทุกคน อืม ร้อนมากๆเลยจืบข้ามตรงนี้ไปครับ อันนี้เขาก็ต้องการระยะอะไรดีครับผมจากการทำการไต่ขึ้นตรงนี้ ชึบแบบนี้อะจืบเออเลิศนี่ฮู้ง่ายมาก นะครับ ในแต่ละเวทีนะครับนะเขาก็สิบอกว่าเออเพิ่มเติมนั่นเพิ่มเติมนี่นะครับนะเห็นปะ ขั้นที่สองเพิ่มเติมคือเสาหินครับ แต่กระต่ายให้เกาว่าหันนี้ เอาโหเกือบตกเกือบตกว่าหันนี้ครับทุกคนเกือบตก ไต่ขึ้นไปแบบนี้ นี่จื้ออื้อหือสุดยอด แล้วเขาจะไปยังไงต่อไปดินี่ อันนี้ยังนี่ อ๋อเขาต้องรู้แบบนี้อ๋อโอเคโอเคเห็นพอละ เอาละเขามาข้างในครับ รู้สึกว่ามองนี่จะเป็นท่อระบายน้ำเสียจากฟาร์มมาทุกคนจะมีมูลสัตว์มูลนั่นมูลนี่ของเสียต่างๆนานานะครับเนาะสิ่งที่เขาต้องเฮ็ดภายในเขาวงกตแห่งนี้ครับก็คือต้องหาทางออกครับทุกคน เพราะว่าภายในเนี่ยค่อนข้างที่จะกลิ่นแรงมากๆเลยผมเล่นไปเหม็นไปเลยตอนนี้ เหมือนกลิ่นทะลุออกมานอกหน้าจอนะฮะทุกคนนะ เอาละมาโซนนี่ครับรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะติดขัดติดขัด นี่ไงบันได ขึ้นไปข้างเทิงครับผมก็ได้สอดมามองนี่ครับ ว้าวแล้วนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โห ยังบ่พ้นเรื่องล่าว่าครับผม รู้สึกว่ามองนี่สิมีความเป็นถ่านหินโอ้โห มีรถพร้อมเย็ด เฮ้ยระวังลาวาด้วยนะ ลาวาเหรือฉันกลัวล็อกเด้อฉันกินตลอดอะไรอะไอศครีมลาวาทุย เอาละข้ามมองนี้ไปครับ รู้สึกว่า <gasps> พอแล้วพี่ เออแกกล้าบังอาจนักนะที่กล้ามานินทาฉันและแกจะฟ้องครูนิเทศอย่างนั้นเหรอเออเออเออถ้าคิดว่าแกฟ้องได้ก็ฟ้องดูสิฉันจะฟ้องกลับเหมือนกัน วันวันๆแกไปทำอะไรเอาแต่นอนเว้นเหมือนกันกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน บอกให้ไปให้อาหารวัวก็ไม่ไปเฮ้ยพาไปออกเคสฉีดยงฉีดยาก็ไม่ไป น้อยอย่ามีหน้ามาว่าฉันนอนเว้นอย่างนั้นเลยฉันเป็นใครรู้จักซะหน่อยอืมเป็นอะไรอะเจ้าของฟาร์มหรือ ฉันก็เป็นคนงานเหมือนแกนั่นแหละเชอะไม่มีทางจะไปฟ้องจะไปฟ้องครู จำไว้เหอะไอ้เห็นแก่ตัว ไปแล้วกันครับผม มาตรงโซนฝั่งนี้ครับ นี่ก็จะเป็นเออนึกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นทะเลทรายนะตอนแรกนะ เอาละครับผมตรงนี้ก็จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นแม่น้ำครับผม แล้วก็มีค้อนไม้เขาต้องกระโดดข้ามมันนี้ไปครับ เอาละพอพนักงานตัวบักไงครับผมบุ้ยยืนตั้งงานเลยวะ สงสัยมันจะแค้นเฮาหนาดูที่เขาจะไปฟ้องครู ว้าจากนั้นครับผมเข้ามาสู่โซนนี้ครับ รู้สึกว่าโซนนี้เนี่ยจะเป็นหลุมเอียงบางอย่างนะทุกคนนะ อันเนี้ยคือต้องเป็นการทรงตัวที่ดีที่สุด อย่าให้แบบประมาณว่าคันเข้ามาหม้องเนี่ยเขาต้องทรงตัวให้ดีที่สุดครับบ่งั้นเขาสิตกลงไปได้นะครับนะทุกคน การเล่นก็ต้องมีทักษะนะทุกคนนะ อ่า และเอ้ยอะไรอะ อืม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  ยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ แกที่จะไปฟ้องครูมันไม่จบแค่นี้หรอกต้องผ่านมือฉันก่อนถึงจะไปฟ้องได้ <gasps> เอาสิฉันเข้าไปในปากแกมาเลยอะชูบ มีฟันหลออยู่ซี่หนึ่งบุลลี่หรือเปล่าก็ไม่ใช่เบิงว่าบุลลี่หรอกนะแต่ว่า ฟันบ่ซ้ำกันพร้อมทุกคน <laughs> และนี่ระนาดเอาละเข้าไปตรงนี้ครับรู้สึกว่าใต้ลิ้นมันสิมีโอ้โหโอ้โหหยุดหยุด มีกระดูกมีแอปเปิล มีอาหารต่างๆมากมายอืมจะทราบเหมือนกันมันกินอะไรมันมันกินกินทั้งกระดูกเลยเนี่ยมันเป็นหมาหรือเปล่า กินทอดกระดูกทุกคนโอ้โหสุดยอดเลย เอาละรู้สึกว่ามองนี่มีพี่โอ้ย เข้ามาในกระเพาะอาหารหัวใจมันคือสิมาอยู่ในกระเพาะอาหารครับทุกคนแทนที่มันจะไปอยู่อีกหม่องอื่น บ้าไปละไอ้นี่มันเป็นตัวอะไรกับมัน เฮ้ยปวดหัวมากตอนนี้ฉันปวดหัวกับระบบกลไกภายในร่างกายของแกมากเลยตอนนี้ หัวใจที่จะไปอยู่หม่องอื่นมาอยู่หม่องกระเพาะอาหาร จะบ้าตายรายวันเอาละขึ้นไปข้างเทิงครับรู้สึกว่า หมอกข้างเทิงเฮาจะเป็นเส้นทางที่สีนำทางเฮาออกจากบริเวณนี้ครับทุกคนแฮงอยู่รู้สึกว่าเฮาแฮงสิอึดอัดภายในช่องท้องของมันครับ หรืออันนี้เป็นเส้นเลือดนะทุกคนไงคิดว่า เอาละขอจูเซไปก่อนเลย จากนั้นครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะ โดนได้ปะก็โดนได้นะทุกคนนะน้ำไม่เป็นไร เอาละครับทุกคนจากนั้นลงไปข้างล่างยู อือหือมันขี้เดี๋ยวนี้ ทุกคน เขาออกมาจากตัวมันไปดีรอแล้วครับรู้สึกว่ามองดีมันเขาออกมาครับสิเป็นมองตูดมันนะครับนะทุกคน <laughs> จากนั้นครับผมเอ้ยระวังรถด้วยนะมันมีรถขี่ไปขี่มาแถวนี้เนี่ยนะถนนหลวงเหรอพี่ ไม่ใช่ถนนหลวงหรอกมันเป็นถนนแบบชนบทธรรมดาทั่วไป เอาละข้ามถนนไปครับต้องมองซ้ายมองขวานะครับทุกคน รถนี่ค่อนโอ้โห มีแต่รถเก่าๆรถเดิมๆเลยเนี่ย รถซ้ำกันมากอืออาชืบโอ้โหเกือบโดนรถชนครับผม จากนั้นครับผมเขาจูเซียก่อนเลยอันดับแรกชวาบและเหลืออยู่อีกถนนถนนเดียวถนนถนนเดียวอืมข้ามไปแบบบุดวิด แล้วจะจะรอดไปโอ้โหเกมว่าน่าจะไปทันนะทุกคนนะ เขาต้องออกมาด้านหลังรถครับสำหรับใครที่อ่าย่างมาหมดนี้แล้วข้ามไปบนทันนะทุกคนนะ ออกปียังไม่จบนะครับผมด้านหน้ายังเจอกับลูกบอลมาแล้วนะอือหื อ สิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับเนาะอยู่ไกลๆก้อนหินอ่า มันจะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดแล้วมันจะมันยังไม่แม่พี่บีอยู่ เอาละครับทุกคนตอนนี้เรากำลังทำการขึ้นไปกันเทิงครับแล้วก็ต้องค่อยหลบหลีกลูกบอลผีพร้อมนะครับทุกคนเอาละไปแล้ว จังหวะนี้แอบมุมๆก่อนเลยอะชืบ ยูฮูเรียบร้อยครับผม เอาละขามาหม่องนี้ครับรู้สึกว่าหม่องนี้สิมีอะไร เฮ้ยจะตกใจมากเลยค่ะข้างหน้าเป็นหน้าผานะคะคุณ หน้าผาเหรอโอ้โห what คนที่โกงเกมอ่ะฉันไปด้วยอะจืบนี่โกงเกมเหมือนกันครับผมมา จริงๆมันต้องไต่ไปทั้งผุนนะทุกคนนะแต่ว่าผมกระโดดลงมาผีเลย เฮ้ยฉันเซียนอยู่แล้วค่ะออปปี้นะคะ เฮ้ยฉันก็เซียนกันนะเพื่อนรอด้วยเพื่อน เอาง่ายๆเด้อตั้งแต่ผมเล่น Roblox มาผมว่าท่านมีมูเล่นน้ำผมจักคนเลยเอาจริงๆอืม แต่ก็เล่นผู้เดียวนี่น่าจะดีกว่านะทุกคนนะเอาราคามันนี้ไปครับอันนี้คือแท่นอีหยังบางอย่างนะทุกคนนะเหมือนแบบ สิ่งก่อสร้างแปลกๆภายในร่องลึกของหลุมนี้นะครับอุ้ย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 ตลอดไหมตลอดไหมอุ้ย ทุกคน ดู ดูความหักของมันโอ้ อะจึ๊บอะจึ๊บ เกือบไม่รอด เอาละครับมาโมนี้ครับรู้สึกว่าโมนี้สิเป็นแท่นหินโบราณอุ้ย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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วว่างานนี้เกือบไปแล้วอืม เป็นฉากเสี่ยงตายที่น่ากลัวมากเลยอะจืบค่ะโมนี้ครับผม อันนี้เป็นจุดเล็กๆหน่อยนะทุกคนนะเขาจะพุ่งไปแห้งต้องบอกเลย ในระหว่างนั้นครับรู้สึกว่าตามภูเขามองร่องเขามองนี้สิมีความเป็นแบบต้นไม้งอกมานิดหน่อยนะทุกคนนะ เราเกินไปเรื่องครับผมขังเทิงนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นจุดที่สูงมากๆเลยครับ อย่าตกเด็ดขาดเลยเอาล่ะจังหวะนี้ครับ สีผ้าพ่นมองเขานี่ได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ จากนั้นที่พบกับข้างหน้าคืออะไรทุกคนเป็นโล่งๆแปลกๆเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย อุ้ยรถเหรอซัมมอนรถออกมาจืบไหนรถอะอยู่ไหนอะรถไม่เห็นมีเลย อ่านี่ไงรถไงมาแล้วมาแล้ว ก็ขึ้นไปเลยสิคะเย่ อ่ะนะครับผมลงไปกันแล้วครับโอ้ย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 วัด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  วัดตายห่าเอาเอาเอาเลือดเลือดเออเออ ดูดู เบิ่งรถเอาดูนะโอ้ยงั้นอันออกแล้วกัน ฉันไม่ขี่ละดูมันแหลก เฮ้ย บ้าละฉันจะออกจากรถฉัน โอ้ ยขนาดขี่ซื้อยังเป็นงอกแงกอยู่สี่คน บางที่แมปแมวนี่ต้องขออภัยอีหลีเพราะว่าอาจจะมีความมักนิดหน่อยนะทุกคนนะ เฮ้ย restart แม่งเลยนี่อ่ะ เอาละมาเริ่มใหม่ครับผม จังหวะนี้เขาต้องทำการควบคุมรถดีๆนะครับนะทุกคนถึงจะสามารถอันนี้ได้ครับผมว้าบขึ้นเราง่ายต่อ บางที่ขึ้นเราก็ว่าไปให้นะทุกคนนะเอาละลงไปข้างล่างเลยเย้วู้ เอาละเขาจะเพิ่มความเร็วไปที่ห้าสิบเลยครับผม ขนาดห้าสิบนี่ แน่ใจดีว่าเร็วแล้วตินี่ ยังสาทำเก่าอยู่ เออโลดนะคะ ที่จริงเอาจริงเข้ายางไปก็ได้นะทุกคนนะ เออ เอาละข้ามไปครับผม ตรงต่อมาไปเรื่อยๆเลย รู้สึกว่าสิฮอดเป้าหมายแล้วครับ นี่คือบ้านพักของครูเขาครับผม เย้ถึงที่วู้เอาละเรียบร้อยครับผม เย้และในสุดก็ฮอดที่หนึ่งครับ ตรงนี้เป็นหม่องเอ่อปลูกเขานะครับ ทุกคน อ่า สวยงามมากเลยรู้สึกว่าหม่องนี้สิเป็นหม่องเก็บ เอาครูเขาไปใช้ระบาดนี่ What มาอีกพะนะ รู้สึกว่าสิมีภาคต่อนะทุกคนนะ เพราะว่ามีคำว่ามาอีกครับผม และแล้วครับเราก็ถึงที่หอพักของครูนิเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทุกคน ต้องบอกเลยว่าการฝึกงานในครั้งนี้นะครับเนาะ เป็นการฝึกงานที่แบบ เอ่อโคตรทรมานมากๆเลยนะครับเนาะ ซึ่งพนักงานที่ร่วมงานกับเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาเปรียบเราอยู่จักหน่อยในครั้งนี้เราก็เลยมาบอกครูครับ แต่ว่าพอเรามาฮอดหอพักที่ครูนิเทศเรามาอยู่ฟาร์มเนี่ย ดันบ่พ้อครูกันนั่นนะครับทุกคน รู้สึกว่าครูน่าจะกลับแล้วก่อนเราแล้วหรือเปล่าทุกคนอันนี้ก็บ่แน่ใจ ครูครับอยู่ไหนครูอ้าวครูไม่อยู่ แสดงว่าเราต้องจำใจฝึกงานต่อไปอีกเป็นบ่นี่ โอ้กับว่าสิฟ้องครูก็ซ่านะครับผม ผมสิโทรแจ้งโดยโทรศัพท์เอาดีกว่าครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ เพราะว่า map map นี้ก็บ่ได้มีหยังมากมาย ก็จะมีจุดข้อบกพร่องนิดหน่อยก็คือการบั๊กของ map แบบนี้นิดหน่อยนะทุกคนนะอ่าคันไผมมักคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe ให้กันนะนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันในเกมเกมอื่นที่มันสนุกกว่านี้ หรือมีเกมที่น่าสนใจกว่านี้นะครับเนาะก็อย่าลืมติดตามกันครับสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย